สวัสดีครับ บทนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการทำซ้ำนะครับ หรือ loop นะครับ เราจะมี loop นะครับ ในบทนี้จะมี สอง แบบนะครับ ก็คือ loop แบบ for loop นะครับ ก็ loop แบบ while loop แบบ for นี่คือ loop แบบกำหนดว่าจะให้มีการวนซ้ำกี่ครั้งนะครับ แล้วก็ loop while นี่คือเป็นการกำหนดว่าจะให้วนซ้ำจนกว่าจะถึงเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ เดี๋ยวเรามาดู loop for ก่อนนะครับ loop for นะครับ ก็จะเขียนอ่าอันนี้ตัวแปร x นะครับ แล้วก็ in range นะครับ แล้วก็หกอ่าก็จะให้ทำการวนค่าทั้งหมด หก ครั้งนะครับ แล้วก็ print ตัวแปร x นะครับ เรามาลองดูกันครับ ก็คือจะให้ x นะครับทำการวน loop จำนวน หก ครั้ง อ่ะ ก็จะได้อันนี้นะครับ ตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขห้านะครับ เพราะว่า index เริ่มที่ศูนย์ครับ ทีนี้แล้วถ้าเกิดไม่ได้อยากจะให้เริ่มต้นที่ที่ที่ศูนย์นะครับ เราก็กำหนดได้ว่าให้ range เป็นสองถึงหกนะครับ แล้วก็ใส่เลขสองถึงหกแบบนี้ครับรอสักครู่ครับ อ่ะนะครับ ก็จะเป็นสองถึง index ที่สองถึงหกนะครับหรือจะให้บวกทีละสามครับ สมมตินะครับ ผมใส่สอง สามสิบ สามนะครับ ครับ ถ้าเขียนแบบนี้นะครับ ก็คือจะให้บวกทีละสามนะครับ เริ่มต้นที่สอง แล้วก็ไม่เกินสามสิบนะครับ นะครับ นะครับ ให้ loop เริ่มที่สองนะครับ ไม่เกินสามสิบ แล้วก็ให้เพิ่มทีละสามนะครับ ก็คือสอง ห้า แล้วบวกแปด สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆ จนถึงยี่สิบเก้านะครับ ถ้าบวกอีกมันจะเกินสามสิบ มันก็จะไม่ไม่เข้าเงื่อนไขนี้แล้วนะครับ นี่ก็คือ loop แบบ for นะครับ loop แบบนี้คือ loop แบบ while นะครับ จะเป็นการสร้างเงื่อนไขนะครับ อันนี้ลบไปก่อน while นะครับ x นะครับ มีค่าน้อยกว่าหกนะครับเอา i สิเมื่อกี้ตัวอย่างเป็น i นะครับ จะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ให้ print นะครับ print print ตัวแปร i นะครับ แล้วก็ตัวแปร i เนี่ยมีบวกมีค่าบวกบวกนะครับ ทีนี้เราต้องมีเซตค่า i เริ่มต้นก่อน i เท่ากับศูนย์ ลองรันดูนะครับ อ๋อ อ๋อ โทษทีครับผิดนะครับ ต้องมันต้องเป็น i บวกเท่ากับหนึ่งครับ i บวกบวกนี่เป็นของภาษา C ที่ผมจำสลับภาษานะครับ อ่า ตัวนี้ Python ก็จะทำการเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ แล้วก็บวกหนึ่งไปเรื่อยๆ จนกว่า i จะมากกว่าหกนะครับ ก็ถ้า i มากกว่าหกก็คือมันเข้าเงื่อนไขนี้แล้วก็หยุดนะครับ ตัว i นี่เราก็อาจจะเริ่มต้น เราอาจจะเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็ให้สุดที่ r แบบนี้นะครับ ก็คือเริ่มต้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกไปนะครับ เข้าเข้าหลับเข้า loop while บวก อ่า มันยังไม่ มัน i ยังมีค่าน้อยกว่าหกอยู่ ก็ทำการปริ้นแล้วก็บวกหนึ่งแล้วก็วน แล้วก็ตรวจสอบไปเรื่อยๆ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 นะครับ พอถึง i มากกว่าหกปุ๊บ ก็เลิกทำ out ออกมาครับ นี่ก็คือ loop ซึ่งจริงๆมันมีมากกว่านี้อีก แต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ